สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดหน้า 86 ข้อ 1 ใหญ่กันนะครับในข้อแรก ลบ 18.76 บวกกับลบ 13.23 นะครับ นักเรียนสังเกตว่าเครื่องหมายมันชนกัน สองเครื่องหมายมันชนกันใช่ไหมครับ ลบกับบวกเป็นเครื่องหมายอะไรครับ เป็นเครื่องหมายลบใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็มาพิจารณาโจทย์ครับลบ 18.76 กับลบ 13.23 นะครับ ถ้าติดลบให้เราคิดว่าเราไปติดเงินเขาอยู่ ดังนั้นเราติดเงินเขาอยู่เท่าไหร่ครับ ติดเงินเขาอยู่ 18.76 บาท ข้างหลังก็เป็นลบอีกเราไปติดเงินเขาเพิ่มอีก 13.23 บาท ดังนั้นเราก็จะเอาเงินที่เราไปติดเขามารวมกันนะครับ เราก็เอามาบวกกันนะครับบวกกันใส่จุดทศนิยมให้ตรงกันบวกเลขปกติเลยครับ พอเราบวกเลขปกติออกมาเป็น 31.99 เราไปติดเงินเขาเพิ่มแล้วเราไปติดอีกนะครับคำตอบก็ต้องเป็นเครื่องหมายลบนะครับเพราะว่าเราไปติดเงินเขาเพิ่ม ในข้อที่2นะครับก็ทำนองเดียวกันครับ ในข้อที่3สังเกตนะครับว่าไม่มีเครื่องหมายที่ชนกันเลยในข้อที่3ลบ 15.667 นะครับบวกกับ 17.23 ติดลบเราคิดว่า ให้เราไปติดเงินเขาอยู่ 15.67 บาท บวกนะครับคิดว่าเรามีเงินอยู่ 17.23 บาทนะครับ อันไหนมีค่ามากครับ ติดเงินหรือว่า เรามีเงินเรามีเงินมีค่ามากนะครับเราติดเงินมีค่าน้อยเราก็นำค่ามากตั้งนะครับ เรามีเงินอยู่ 17.23 บาทลบกับค่าน้อยที่เราไปติดเงินเขาอยู่ 15.67 บาทลบกันเหลือ 1.56 นะครับ พอลบกันเหลือ 1.56 เรามีเงินใช่ไหมครับที่มีค่ามาก ดังนั้นมันจะต้องเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ ต่อไปในข้อที่4นะครับ 28.56 นะครับบวกกับลบ 38.78 นะครับให้เราสังเกตว่าเครื่องหมายมันชนกันแล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมายบวกกับลบเป็นเครื่องหมายอะไรครับเครื่องหมายลบใช่ไหมครับ เป็นเครื่องหมายลบเสร็จจากนั้นนะครับ เรามีเงินใช่ไหมเป็นเครื่องหมายบวก 28.56 บาทแล้วก็เชื่อมด้วยเครื่องหมายลบลบ 38.78 บาทใช่ไหมครับ เราไปติดเงินเขาลบ 38.78 ดังนั้นอันไหนมีค่ามากครับติดเงินหรือว่ามีเงิน ติดเงินใช่ไหมครับติดเงินมีค่ามากมากนะครับอันนี้มีค่าน้อยใช่ไหมครับแล้วเราก็เอาค่ามากตั้ง ลบกับค่าน้อย พอเราลบกันเสร็จใส่จุดทศนิยมให้ตรงกันคำตอบนะครับค่ามากก็คือ เป็นจำนวนติดลบใช่ไหมครับดังนั้นคำตอบก็จะต้องเป็นเครื่องหมายลบครับ มีใครสงสัยก็ทักเฟซครูมาได้นะครับ ในข้อที่2ใหญ่บ้าง ในข้อที่2ใหญ่นะครับ มันก็ทำเหมือนกับการบวกเลยครับ เรามาดูในข้อแรกนะครับ 68.49 ลบกับลบ 27.83 นะครับ เครื่องหมายมันชนกัน ลบลบเป็นเครื่องหมายอะไรครับ เครื่องหมายบวกนะครับ ง่ายเลย แล้วก็เอาตัวเลขมาบวกกันปกติเลยนะครับคำตอบก็คือ 96.325 นะครับ ในข้อที่2บ้างเรามาดูในข้อที่2บ้าง เครื่องหมายมันชนกันอีก ลบลบเป็นอะไรครับ เป็นบวกนะครับ เราก็ใช้คอนเซปต์เดิมครับ เราติดเงินอยู่ 43.781 บาท แล้วเรามีเงินอยู่ 16.93 บาท เราติดเงินใช่ไหมครับ มีค่ากว่า แล้วก็มีเงินนะครับ มีเลขที่น้อยกว่า ดังนั้นเราก็เอาค่ามากตั้งลบค่าน้อย ลบกันปกติเลยครับ คำตอบออกมาได้ 26.851 นะครับ แล้วเรามาพิจารณาโจทย์นะครับ อันนี้มันมีค่ามากใช่ไหมครับ ติดเงินมีค่ามากแล้วนะคำตอบก็จะต้องเป็นจำนวนติดลบนะครับ ต่อไปในข้อที่3นะครับ ข้อที่3นี้เป็นเครื่องไม่มีเครื่องหมายใช่ไหมครับ ไม่มีเครื่องหมายซ้อนกัน ดังนั้นเราก็ตั้งปกติเลยครับ เราคิดว่าเราติดเงินอยู่ 39.72 บาท เราไปติดเงินเพิ่มอีก 24.031 บาท เราก็เอาจำนวนที่เราติดเงินทั้งสองอันมาบวกกัน แล้วเราก็จะได้คำตอบออกมาเป็น 63.751 นะครับ เราไปติดเงินหมดเลย ดังนั้นเราก็เป็นเครื่องหมายลบนะครับ ในข้อที่4นะครับ ข้อที่4 25.38 ลบกับ 44.297 นะครับ อันนี้นะครับ ไม่มีเครื่องหมายซ้อนกัน ข้างหน้าเป็น 25.38 ก็คือเรามีเงินนะครับ เพราะเป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหมแหม่มมีเงิน ลบกับ 44.297 นะครับ ลบ 44.297 นี้ เราไปติดเงินอยู่ 44.297 บาท อันไหนมีค่ามากกว่ากันครับ 44.297 ใช่ไหมครับ มีค่ามาก อันนี้มีค่าน้อยใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็เอาค่ามากตั้งลบกับค่าน้อย คิดเลขออกมาได้ 18.917 นะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ออกมาเป็นลบ 18.917 นะครับ เพราะเราไปติดเงินเขามากๆนะครับ มากกว่าเรามีเงินนะครับ ดังนั้นเราก็จะต้องติดเงินเขาอยู่ ต่อไปเป็นการคูณบ้าง การคูณนะครับ ในข้อแรกนะครับลบ 17.4 คูณกับลบ 0.96 นะครับ เราก็เอาจุดทศนิยมออกนะครับ แล้วก็เอาตัวเลขมาคูณกันปกตินะครับ 174 คูณกับ 96 คิดเลขออกมาได้ 16,704 นะครับ จากนั้นเราก็มาพิจารณาคำตอบครับ เราขั้นแรกเราพิจารณาเครื่องหมายนะครับ เครื่องหมายตัวตั้งคูณเป็นเครื่องหมายลบคูณกับ ตัวคูณคือเครื่องหมายลบเหมือนกัน ลบคูณลบได้เครื่องหมายบวกนะครับ ดังนั้นเราจะไม่ใส่ใช่ไหมครับ ต่อไปเราพิจารณาตำแหน่งทศนิยมครับ ตัวตั้งคูณมีทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ1ตำแหน่งนะครับ ตัว ตั้งตัวคูณนะครับ มีทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ2ตำแหน่งใช่ไหมครับ ดังนั้นเรา เอาตำแหน่งทศนิยมมาบวกกันนะครับ จะได้เป็น3ตำแหน่งคำตอบเราจะเป็นทศนิยม3ตำแหน่งครับนับไป1 2 3จุดนะครับ เราก็จะได้คำตอบออกมาเป็น 16.704 นะครับ ในข้อที่2ก็เหมือนกันนะครับ ทำเหมือนข้อ1เลยครับ ในข้อที่3ก็เหมือนกันครับ ในข้อที่3ลบคูณกับบวก ก็จะได้เครื่องหมาย ลบนะครับคำตอบก็เป็นเครื่องหมายติดลบนะครับ ในข้อที่4นะครับบวกคูณกับลบนะครับ เครื่องหมายก็จะเป็นเครื่องหมาย ลบใช่ไหมครับ ต่อไปเป็นการหารบ้าง การหารนะครับ เรามาดูในข้อที่1ย่อยนะครับ ในข้อที่1ย่อยลบ 0.3375 หารกับลบ 0.25 นะครับ เราก็จะทำให้ตัวหารนะครับ เป็นจำนวนเต็มก่อนถึงจะหารได้ ตัวหารเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ เป็นทศนิยม2ตำแหน่ง ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราจะต้องเลื่อนจุดทศนิยมตัวหน้านะครับ ไป2ตำแหน่งนะครับ1 2 จุดนะครับ ดังนั้นเราก็จะเขียนออกมาใหม่เป็นลบ 33.75 หารกับ ลบ 25 นะครับ พอเราเลื่อนจุดเสร็จเราก็จะได้แบบนี้นะครับ จากนั้นตัวหลังเป็นจำนวนเต็มแล้วใช่ไหมครับ ตัวหลังเป็นจำนวนเต็มแล้ว แล้วก็ตั้งหารปกติเลยครับ25 หารกับ 33.75 คิดเลขออกมาใส่จุดทศนิยมให้ตรงกันนะครับ คิดเลขออกมาได้ 1.35 นะครับพอได้ 1.35 เรามาพิจารณาเครื่องหมายกันนะครับ ลบกับลบเจอกันเป็นเครื่องหมาย บวกนะครับ เราก็ตอบ 1.35 ต่อไปนะครับ ในข้อที่2 ข้อที่3 ข้อที่4 เครื่องหมายมันเหมือนกันนะครับ เครื่องหมายเหมือนกันหมดเลย เราก็จะทำในทำนองเดียวกันหมดเลยนะครับเช็คคำตอบได้เลยครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ